ติดธุระส่งอมมาแทนนะฮะ ลักษณะอมเก่งทุกตัวด้วย <laughs> ขอบคุณลูกๆมากนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะทุกคนโอ้โหส่งเพลงผ่านไปของพี่ตั๊กนะทุกคนร้องตามได้หมดเลยชื่นใจที่สุดในโลกเลย แป๊บนะ ดิฉันถามคำหนึ่งนะ อันนี้หน้าหนาวใช่ไหม ทุกคนบอกเขาไปเพิ่มเบอร์5ได้ไหมคะ เปิดทำไมเนี่ยเบอร์1เนี่ย เพิ่มมาเลยเบอร์5มาเลยลูก โอ๊ย จริงๆเลย อยากให้ประเทศไทยมีหิมะจริง เอาละค่ะทุกคนผ่านไปแล้ว2เพลงนะจ๊ะขอบคุณน้องๆในร้านทอง ตั้งเลี่ยงคน ฉันก็อยากจะซื้อเธอแล้วนะ แต่ตอนนี้กูซื้อไม่ลงจริงๆ เธอฉันเคยซื้อตอนนั้นบาทละ 2,000 น่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะคุณพี่ จะ 70,000 แล้วใช่ไหมคุณแม่ เธอจะผ่อนได้ไหม 70,000 ผ่อน7ชั่วโคตรได้ไหมคะ ฉันอยากจะซื้อโอ้ตายแล้ว ทองแพงเหลือเกินกูซื้อไม่ลง ขอให้ขายได้นะจ๊ะเธอ พี่เดี๋ยวว่ากันนะ หวังโต๊ะกัง ใช่ฉันก็หวังเหมือนเธอนั่นแหละ อ่ะเอางี้ดีกว่านะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ไปฟังนักร้องที่ทุกคนอาจจะไม่อยากเจอเขาก็ได้ แต่ทุกคนมาแล้วอ่ะมาแล้วแล้วเขากั้นไม่ให้ออกแล้วจำใจนิดนึงจำใจทนฟังเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาก็ตายแล้วค่ะ <laughs> นะฮะเพราะว่าดิฉันเห็นนะนั่งทำปองทำปลาเดี๋ยวปลูกพงปลูกผักนะเฝ้าจังเลยมะเขือยาวเนี่ยเฝ้าจังเลย เลี้ยงหมาอีก 30-40 ตัว ไม่รู้ ไปเอาแรงมาจากไหนอ่ะงั้นทนฟังเขาหน่อยนะจ๊ะเขาอยู่กับเราอีกไม่นานหรอกนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเสียงมือเสียงมือว่ะเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้เขาด้วยค่ะ